สวัสดีค่ะ ฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิลนะคะจะมารีวิวขนม Harry Potter นะคะ
จ้ะ
ข้างหลังก็จะเป็นรสชาตินะคะ
จ้ะ
เฮ้ย ขนมนี้นะคะน่าลองมากขนม Harry Potter
จ้ะ
ข้างหลังก็จะเป็นรสชาติบอกนะคะว่ามีรสอะไรบ้าง
จ้ะ
แต่ละเม็ดนะคะรสชาติจะไม่เหมือนกันเช่น รสกล้วยรสขยะรสขี้หูขี้มูกอ้วก รสสายไหมเชอร์รี่บลูเบอร์รี่มาหมดเลยค่ะ แอปเปิ้ลเขียวไส้กรอกหญ้ามะนาวสบู่แตงโม โหเยอะมาก20กว่ารสเลยค่ะ ฟิล์มนี่อยากลองมากก่อนที่จะชิมนะคะฟิล์มกับฟิลก็จะปักกระเป๋ายิงฉุบหนึ่งตา
ใคร แพ้ได้กินก่อน
ใช่
โอเค
เจ็บหนัก ฟิลให้พี่เลือกให้ไหม
ไม่ต้อง
พี่ขอดูสีหน่อยขี้หู จริงๆรสที่10ขี้หู แจ็คพอต อะไรมาหมดนะ
กินไปก่อน
โฟกัสที่ปากน้องฟิลดีๆ ขี้หู
น้องฟิวชอบอันเนี้ย
ชอบขี้หู กับฟิล อร่อยไหม
อร่อย จิตใจ
ใช่ไหมเนี่ย
ได้จิตใจ
ในเคี้ยวอ้าปาก โอ้โหเอาซะละเอียดเลย
แต่ต่อไปนะคะให้พี่ฟิล์ม
เฮ้ยเฮ้ยอย่าสูงสิ เฮ้ย
นี่
อะไรอะ ขยะ โหขยะ
สีแปลกอันอื่น
คือแบบ คือตรง
กินแรง
คือแบบ กินเหมือน ขยะเลยอ่ะ ก็ฟิลกินแทนพี่ไหม
อ่ะปักเร็วอย่าป้อน กัดกัดกัดเคี้ยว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  เห็นไหม
เฮ้ยมันหวานนะตอนแรก
หลังๆก็แปลว่าในถังขยะมีอะไรหวานๆ
ๆกินเหมือนขยะแต่พอเคี้ยวปุ๊บ มันหวาน
ไม่อยากใคร
อร่อยต่อไปกับฟิลกิน อะไรอะ รสไส้เดือน
จริงเหรอ
จริง
กลิ่นแรงมาก มีแบบมันมีกลิ่นขมๆมือไม่รู้อ่ะ
อ้าว กลิ่นแปลกๆขมๆอ่ะ อ้าวฟิวโดนแน่ไส้เดือน
เนี่ยไม่อร่อยเลยอ่ะ
เฮ้ย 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 เฮ้ย
รสนี้
อะไรอะ
อ้วก ฉันอ้วก
เฮ้ยทำไมต้องเป็นอันนี้อ่ะขอดมก่อน
โอ้ยคล้ายๆไส้เดือน
ไม่ไหวอะ
มันไส้เดือนเลย
หนักกว่านั้นอีก คนละครึ่งว่าฟิว
ไม่เอา หนึ่ง
เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว เปรี้ยวแปลกๆอ่ะ มันเหมือนอ้วกเลยอ่ะ
อ่ะกินน้ำกินน้ำ
ต่อไปตามฟิวพี่รู้
โอ้ยขอให้รส เฮ้ยรสนี้
บลูเบอร์บลูเบอร์รี่
เย้โชคดีได้รสบลูเบอร์รี
เฮ้ยเขาเขียนว่าผสมขยะนะ
่ เย้
หอมปะ
นี่กลิ่นหอมกลิ่นบลูเบอร์รี่เดะเลยอ่ะ
บลูเบอร์รี่หอมอ่ะ
มันหวานที่สุดเลยอ่ะ
หน้า
เอาก็มีนะ เค็มๆนิดนึง
เค็มๆนี่ขี้มือหรือเปล่า
แต่มันอร่อยเลยอ่ะ น่าจะได้ลองชิม
อืมต่อไปตามพี่ไง
ตักได้ไหม
เฮ้ย
อ้าว
อะไรอ่ะ ขี้หู ค้ำกับกาฟิวอ่ะ เปลี่ยนได้ไหม ขี้หู
ต้องลองอร่อย
ไม่อร่อยหรอก ขี้หู กลิ่นก็ขี้หู
เอาปาก
ทำไมมีแต่อย่างนี้เนี่ย
เอาปากเอาปากเลยเอาปาก
พี่จบตั้งแต่อ้วกแล้ว
นั่นนะคะเอาปากนั่นเข้าหูอ่ะ
ไปสบายแล้วลิ้น
เคี้ยว เคี้ยว หนุบหนับหนุบหนับ
กินเหมือนที่โอ้โหขี้หูกับฟิวแน่
อย่าว่าสิ
โอ้โหขนลุกขนลุก
คนลุกคนลุก
เออ
ขอดูด้าน
ไม่
ตาตรงนี้
ไม่ได้ เลมอนเนาะ
สบู่
เลมอน เลมอน
อี
อร่อย อร่อย หรือไข่เน่าก็ไม่รู้นะ
เดี๋ยวว่า เลมอน
ทำไมกาฟิวโชคดี เฮ้ยตาฟิล์มนะคะ
จ้ะ
สู้ๆนะ เฮ้ย สายไหม เฮ้ย สายไหม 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 เฮ้ย กลิ่นหอมนะ
เขียนโชคดีแห่ง
อร่อย หวาน มาสายไหมเลย สบู่ที่ต้องการถึงแล้ว
Yes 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 yes
สบู่ในห้องน้ำ เขาบอกว่าเคี้ยวเสร็จแล้วเอามาถูตัวได้
ถู
ต้องเคี้ยวก่อน
โอ้โห
อย่า อย่าเคี้ยว มันก็แรงไปนะ ต่อไปตาฟิล์มนะคะ ตาสุดท้ายแล้ว ไม่เอาแล้ว ขอดีๆนะ เฮ้ย
นี่
พริกไทยดำ
สอง เฮ้ยพี่ตาย
พริกไทยดำ กลิ่นพริกไทย เอ้ยไม่เอา
แกล้งหนู เผ็ดเหรอ
ผมคอ มันพริกไทยดำเกิน เพื่อนๆลองหามาทานเล่นดูนะคะ สนุกมาก
จ้ะ
มีหลายรสหลายกลิ่นในกล่องเดียวนะคะสนุกมาก
จ้ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย